ปิดอัปเดต Windows อัตโนมัติถาวร ใน Windows 10 และ Windows 11 วิธีการปิดอัปเดต Windows วิธีนี้ สามารถใช้ได้ทั้งใน Windows 10 และ Windows 11 ขั้นตอนการปิดอัปเดต Windows กดปุ่ม Windows และปุ่ม R บนคีย์บอร์ดพร้อมกัน ที่หน้าต่าง Run พิมพ์ services.msc จากนั้นกดปุ่มโอเค เพื่อเรียกใช้งานหน้าต่าง Services หรืออีกวิธีหนึ่ง ไปที่ปุ่ม Start พิมพ์ services.msc เลือก Services System จากนั้นกดปุ่ม Enter เพื่อเรียกใช้งานหน้าต่าง Services ที่หน้าต่าง Services เลื่อนแถบ scroll bar ลงมาที่หัวข้อ Windows Update จากนั้นคลิกปุ่ม Stop ดับเบิลคลิกที่หัวข้อ Windows Update ที่หน้าต่าง Windows Update Property ที่แท็บ General ให้เปลี่ยน Startup Type เป็น Disable จากนั้นกดปุ่มโอเค ให้สังเกตที่หัวข้อ Windows Update Startup Type เป็น Disable หมายถึง Windows Update ถูกปิดการใช้งานแล้ว